Baby boy เธอคนนี้ไปเลยทั้งใจ ให้เราอยู่ตรงนี้ข้างกันเรื่อยไป Come get it on, get it on, get it on now. Get it on, get it on now. Come get it on, get it on, get it on now. I love boys like come get it on, get it on, get it on now. Get it on, get it on now. Come get it on, get it on, get it on now. I love boys like you.
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะสำหรับ playlist ของเราในชั่วโมงที่สองค่ะคุณผู้ฟังขอบคุณที่ช่วยเลือกมานะคะสำหรับเวลาของเรานะคะแล้วก็ไม่ตอบเลยนะเราเริ่มต้นกับอันดับที่เจ็ดกับถ้าเธอจะรักก็รักไปนานแล้วนะคะแล้วเมื่อกี้ก็ปิดท้ายด้วย Boy Like You นะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังที่เราคุยกันมาตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินค่ะซึ่งอาหารการกินหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะเป็นอาหารที่หลายคนก็คิดว่ามันเป็นอาหารที่คุ้นลิ้นอาหารที่ใครๆก็กินเอาจริงป่ะอาหารกองถ่ายมันก็จะมีอันเนี้ยกะเพราจะเป็นกะเพราไก่
อืม
กะเพราเนื้อ
อืม
กะเพราหมูก็แล้วแต่ว่า
ยืนพื้น อืม
คุณจะเป็นคนชอบเนื้อสัตว์ประเภทไหน
ใช่ครับ
แล้วบางคนกินกะเพราไก่ก็จะเป็นกะเพราไก่แล้วมันก็จะสับ
อืม
หรือหมูสับและเนื้อสับเออทำไมกะเพราตามกองถ่ายหลายกองก็ได้กินเป็นสับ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 ทำไมคนถึงชอบกินสับสับไม่ชอบกินชิ้นนะเออ
ผมกิน ผมน่ะกินได้ทั้ง สอง อย่าง ไม่ ไม่ติดด้วย
เออเออแต่เออคนเราว่าทำไมเวลาที่เราเห็นเสิร์ฟในกล่องมา
อืม อืม
มันจะสับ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 เพราะสับมันจะดูเยอะเยอะขึ้นป่ะ
หรือว่ากินง่าย
หรือ หรือมันกินง่ายหรือว่าเป็นชิ้นแล้วมันจะดูถ้ามีจำนวนชิ้นอยู่แค่ห้าหกชิ้นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องมันจะดูน้อย
อืม มันดูน้อยใช่ไหมอืมอืม
ก็สับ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 มาแล้วก็ตบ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 ให้มันแบนแล้วก็สับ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 ผสมใบไม้นิดหน่อยใช้คำว่าใบไม้ว่ะ
อืม อือฮึ
ผัดกะเพรามันก็คือก็ต้องผสมกะเพราอะนะ
ใช่ครับ
หรือถั่วฝักยาวบางที่
อืม
มันก็แล้วแต่แล้วก็พริกหน่อยนึงและแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังในนั้นมันจะมีกระเทียม
ครับ
มันนำมาสู่คำถามที่อ้อมถามคุณผู้ฟังว่าหนึ่งแล้วเนี่ยกระเทียมเนี่ยมันถูกสร้างมาสำหรับเวลาทำอาหารน่ะ
อืม
เพื่อจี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 ผัดผัดให้มันหอมและรสของน้ำมันน่ะทำให้อาหารอร่อยหรือเปล่า
อือฮึ
หรือจงใจว่าสุดท้ายเราจะกินมัน
อืม
ซึ่งได้คำตอบจากคุณผู้ฟังจำนวนหนึ่งซึ่งอ้อมก็ภูมิใจในตัวคุณผู้ฟังมากเลย
อืม
มีความละเอียดในการบอกพิถีพิถันถึงขั้นว่าให้อ้อมบอกที่ร้านได้นะเพราะว่ากะเพราบางร้านเนี่ยเขาตำพริกไว้ก่อนกระเทียมเขาไม่ได้ใส่ถ้าพี่อ้อมไม่อยากใส่กระเทียมเนี่ยบอกร้านเขาได้จะได้แยกกันมาว่าไม่ใส่กระเทียมใช่ไหมอันนี้ก็เข้าใจเพราะว่าถ้าเราไม่กินไม่ใส่ตั้งแต่ต้นแต่หลายคนนะคะที่เป็นคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม ที่ส่งมาในช่วงอ้อมนะอ้อมไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะบอกว่ากินได้แต่คือถ้ามันเขี่ยไม่ออกอะและชิ้นเล็กๆอะจะกินถ้าใหญ่พอเท่าที่เราอ่านนะพี่กวงนะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ถ้าใหญ่พอก็จะเขี่ย
ใช่
แสดงว่าคนก็ไม่ค่อยกินกระเทียมเหมือนกันเนาะ ก็มีจำนวนหนึ่งเพราะบางคนก็บอกว่าเนี่ยลองทำอาหารแบบไม่ใส่กระเทียมรสมันไม่ได้ก็จริงเออก็เคยได้ยินเวลาเวลาจะผัดอะไรอย่างเงี้ยใส่กระเทียมมันก็หอมขึ้นมาก่อนตั้งแต่แรกถูกป่ะ
อืมใช่มันก็ อือฮึ
แต่พอใส่เสร็จอ่ะมันก็ไม่ได้กินไงใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สำหรับบางคนแต่บางคนเขาก็ตั้งใจกินเลยนะอย่างมีความสุขก็แล้วแต่มันเป็นเป็นเรื่องของความชอบแต่อันเนี้ยที่ถามคืออยากรู้ว่าใส่ไปแล้วมันเสียของหรือเปล่า
อือฮึ
เพราะใส่มาให้เราเราก็เขี่ยไงพี่กวง
ใช่ครับ
คือถ้าใส่ถูกคนอ่ะจานนั้นมันจะเกลี้ยง
อืม
แล้วไม่เหลือของตกค้างเลยเพราะกระเทียมมันก็ไม่ได้ถูกนะ
ใช่ครับ
แต่พอมาผัดให้คนอย่างเราปุ๊บกระเทียมเสียของกันไปเลยทีเดียว
อือฮึ
นะคะก็กินแล้วแต่ที่ชอบกินที่ตัวเองแบบถนัดแต่บางคนอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบกระเทียมที่ส่งมานะ
อือฮึ
แต่กินเพราะมันมีสารต้านอนุมูลอิสระอันนี้กินดีจังเลยอ่ะเป็นคนที่กินเพื่อสุขภาพมากเลยคุณผู้ฟังอันนี้เราทางเราก็ชื่นชม
อืม อืม
ขณะที่เรารู้นะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระฉันยังบรรจงเขี่ยมันออกไปเลยไม่ไหวจริงๆมันมันพอบดมันไม่ได้อะนะ
อือ
บดมันจะเขี่ยกระเทียมหอมต้นหอมเนี่ยเขี่ยเรียบแบบ
ถูก ใช่ ผมว่าแทบทุกคนน่ะมันจะมีของที่ทานไม่ได้อยู่อืม
ที่จะเขี่ยใช่ไหมคะ
อืม ที่จะเขี่ย ใช่
ที่จะเขี่ยอ่ะเพราะบางคนสั่งผัดกะเพรายังเขี่ยใบกะเพราเลย
อา ใช่ ถูก
มีทั้งหลายคนที่สั่งผัดกะเพราอ่ะ
อืม
แล้วเขี่ยใบกะเพราอ่ะ
เออคือกินเอากลิ่น
ถูกป่ะ
ไม่เอา ใบ เออไม่เอารสชาติอืม
เอ้า ถูกไหมล่ะมันมันมีคนตั้งเยอะที่กินผัดกะเพราถามถามถามว่ากินอะไรกินถั่วฝักยาวกะเพราไม่กิน
อือฮึ อืม อืม
เพราะว่ามันกินยากคุณผู้ฟังก็ส่งมาให้ความรู้อ้อมเพิ่มบอกว่ากระเทียมสดช่วยลดอักเสบข้อต่อกระดูกได้นะครับ
อือ ๆ
อืมก็มันไม่อร่อย
กระเทียมมีสรรพคุณหลายอย่างจริง ๆครับ
เออแต่กระเทียมมีสรรพคุณดีเนาะ
อืม ใช่ครับ
จริงๆมันก็สารต้านอนุมูลอิสระมันช่วยนู่นนี่นั่นเวลาไม่งั้นมันจะมีกระเทียมที่อัดเป็นเม็ดขายเหรอ
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
ใช่ป่ะแต่คุณผู้ฟังอย่าไปกินผิดนะไอ้กระเทียมที่ปลาเวลาสงกรานต์ไอ้ตัวลอยกระทงอ่ะอันนั้นกินเข้าไปปากแหกเลยนะต้องใช้คำว่าไม่ใช่ปากแตกแหกอย่างเดียวเลยนะคะเอาจริงๆเรามีเรื่องที่อยากจะคุยกันอีกนอกจากเรื่องนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆก็เมื่อกี้ไถอะไรดูแล้วก็โอ้
ใช่ ไม่ใช่สิ อันนั้นกินไม่ได้ครับอือฮึ อืม อืม
เห็นเนี่ยคุณชัชชาตินะเขาก็ให้คำขวัญวันเด็กนะ
ครับ
เข้ากับสมัยจริงๆหลังจากทรงอย่างแบด
อืม
ได้บอกคำขวัญของตนไปแล้วนะคะเจ้าของเพลงทรงอย่างแบดใช่ไหม
อือฮึ
เรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อยสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลังใจอันนี้คือคำขวัญวันเด็กของผู้ว่ากทมนะคะ
อืม ร่วมสมัยดีมาก
แล้วถือว่าเป็นอะไรที่ร่วมสมัยเด็กๆก็จะได้รู้สึกอ้าวเรียนอย่าแบดก็บอกว่าก็เรียนให้เต็มที่
อืม อือฮึ
อย่าเศร้าบ่อย
ครับ
อ่าก็จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อยๆสร้างพลังใจกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ผู้ว่านะคะแล้วก็ทีมคณะทำงานคงจะต้องออกมาให้ความเข้าใจกับคนจำนวนหนึ่งที่มีข้อสงสัยและหนึ่งในนั้นแน่นอนมีทั้งเพื่อนอ้อมมีทั้งอ้อมมีทั้งกวง
อืม ใช่ครับ อือฮึ
เพราะว่าถ้าใครไปใช้สวนสาธารณะสวนเบญตรงโรงงานยาสูบเก่าอะนะคะเราก็จะต้องบอกเลยว่ามันเป็นสวนที่ใหญ่มาก
ใช่ครับอือฮึ ใช่ครับ
แล้วมันก็แบ่งเป็นหลายโซน คือเราเราเราเริ่มเริ่มได้เข้าไปใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เขาเริ่มเปิดให้แบบคลายตัวแล้วคนเริ่มเข้าได้
เปิดให้ครบอืม ใช่ครับ
มันมีทั้งความยิ่งใหญ่ของมันมันใหญ่แล้วมันมีความสวยงาม มันเรโนเวทของเก่าผสมกับของใหม่ที่มีแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วคนก็ไปถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับใช่ครับ
มีทั้งโซนนาข้าวที่พี่กวงก็ไปมาแล้วโซนสระบัว
อืม ใช่ครับ อืม
โซนสวนป่า
อืม
สะพานข้ามทางด่วน
ใช่ครับ
ที่ทะลุไปนู่นคือมันใหญ่มากจริงๆสิริรวมแล้วประมาณสี่ร้อยกว่าไร่
อืม อือฮึ
ซึ่งล่าสุดคนที่ไปมา มันก็จะมีความรู้สึกแตกต่างกันในหลายๆแบบ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะโซนสวนป่าที่มันมีสะพานเดินไขว้ไปมาใช่ไหมคะที่จะออกถนนได้เนี่ย
อือฮึ ใช่ครับ
เราก็จะเห็นว่าถ้าไปปีที่แล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกมันจะรกๆหน่อย
อืม
ถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
มันจะรกๆ มันจะดูหญ้ารกๆว่ะ แล้วมันก็จะดูยังไงก็ไม่รู้
อืม
แต่เราก็จะรู้กันอ๋อตรงนี้มันเป็นโซนป่า
อืม
ที่เขาตั้งใจจะให้ระบบของป่ามันดูแลตัวมันเองถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าพอระบบของป่าที่มันดูแลกันผ่านอากาศร้อนๆหนาวๆเนี่ยอ่ะหญ้าแห้งค่ะ
อืม
เพื่อนเราแต่ละคนที่ไปก็จะมีข้อเนี้ย สวยเนาะ
อืม
สบายเนาะ
อืม
แต่หญ้าแห้งไปนิด
อือฮึ
มีแต่คนพูดประเด็นนี้
ใช่ครับ
แล้วคงพร้อมใจกันพูด เพราะว่าคนพอไปแล้วคงคงคงวิ่งแล้วมันก็เจอจุดนั้นน่ะ ที่เหมือนเหมือนกันน่ะ
อือฮึ
ถูกป่ะ ก็จะเห็นความแห้งแล้งของหญ้าประมาณหนึ่ง
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็แน่นอนค่ะ ก็คงมีคนสงสัย แล้วเขาก็เลยออกมาตอบข้อสงสัยว่าไอ้ซันไอ้สวนเนี่ยมันแบ่งเป็นสามโซน
อืม อืม
แน่นอนล่ะมันมีทั้งโซนที่รดน้ำปกติแต่โซนที่เป็นโซนใหญ่เลย
อืม
มันเป็นโซนที่มันจะต้องเยียวยาตัวเองอะเนาะ
อืม ใช่
คือเยียวยาตัวเองในที่นี้คือระบบของมันมันมีอยู่แล้วแต่เป็นระบบไหลเวียนของน้ำอีกแบบหนึ่งจากที่หนึ่งมีชุมชนไผ่สิงโตข้ามมา
ใช่ใช่ครับ อืม อืม
แล้วก็มันอาจจะทำให้น้ำมีกลิ่นเหม็น
อืม
แล้วก็เกิดมีน้ำเยอะ มันก็จะลดน้ำดูแลตัวมันเองได้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็รอดูอีกนิดนึง
อืม
ว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรถูกไหม
ใช่เพราะทางในเพจเขาก็ออกมายอมรับแล้ว เออ ตอนเนี้ยน้ำมันน้อย น้ำมันไม่พอ อาจจะต้องมีการดึงน้ำมาใช้ ซึ่ง
แก้ไข
เจอ เออ ใช่ เขาก็ เขาก็รับฟังนะ เพราะคนมาคอมเมนต์เยอะจริง ๆ ในเพจแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เออ ตอนเนี้ยเขาก็ต้องปรับปรุง เพราะน้ำมันไม่พอจริง ๆ เขาต้องดึงน้ำจากไอ้สระกลางที่เราเห็นน่ะใหญ่
อืมอืม
ๆอะเข้าไปเติม เพราะว่าเขาก็ยอมรับว่า ไม้ส่วนหนึ่งมันแห้งเกินเกินเกินธรรมชาติของมันไปหน่อยอืม
เกินเบอร์อ่ะ อืมคือพอพอพอมันแห้งขนาดนั้นมันจะตายเอามากกว่ามันจะฟื้น
อืม
หรือถ้ามันจะฟื้นมันจะฟื้นยากเพราะฉะนั้นอ้อมว่าสิ่งหนึ่งคือ
ใช่ครับ
เรามีสิทธิ์สงสัยได้นะคะ
ใช่ครับ
อ้อมว่าการสงสัยอย่าตั้งแง่คนที่สงสัยไม่งั้นไม่ต่างอะไรกับตอนที่เราเรียนหนังสือเลย
ใช่ ถูก
พอเราสงสัยเพื่อนเราจะบอกว่าสงสัยครูสอน เพื่อนบางคนจะบอกไอ้นี่สงสัยอยู่ได้ทำไมวะ
อืม
อ้าวไหนตกลงว่าเราไม่อยากปิดกั้นการสงสัยไงถ้าการสงสัยนั้นไม่ได้นำมาซึ่งปักธงคำตอบ
ใช่ ถูก แล้วมันเป็นการตั้งคำถามเชิงสร้างสรรค์นะ
อืมมันมันไม่น่าจะผิดและอีกอย่างหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
มันก็คงไม่ต่างอะไรกับตอนที่เราสงสัยว่าทำไมตัวหนังสือที่สถานีกลางบางซื่อมันตั้งสามสิบสามล้าน
อืม อืม ใช่
แล้วว่าชุดความคิดสงสัยจากคนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละทำไมจะสงสัยไม่ได้แต่ว่าเมื่อสงสัยหาคำตอบ
อืม
และมันมีคำตอบออกมาแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะแก้ไขตรงนี้อย่างไรเหมือนกับตรงสามสิบสามล้านเนี่ยก็ต้องไปดูว่าการเซ็นเนี้ยที่ระงับเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะระงับเนี่ยการเซ็นเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ชี้แจงได้ไหมว่าสามสิบสามล้านเนี่ยมันปกติดีหรือเปล่าอ่ะทุกอย่างมันรอคอยการชี้แจงของทั้งหมดนะคะก็รอดูกันต่อไปเพราะว่าบ้านเราเราก็รู้กันอยู่ว่าบทจะแล้งเนี่ยแล้งยับเลยนี่ขนาดเพิ่งเดือน
อืม เพิ่งผ่านหน้าฝนพี่ฝนหนัก
เพิ่งเพิ่ง
ๆ มานะอืม
แล้วแล้วเป็นหน้าหนาวที่มีฝนผสมบางจุดเพราะฉะนั้นน่ะเอาว่าคนที่ concern คือจะกลัวว่ามันจะพ้นเมษาไหมก่อน
อืม
ถ้ามันจะแห้งเบอร์นี้เพราะฉะนั้นการผันน้ำมาก็อาจจะช่วยได้แล้วมันจะทำให้คนที่ไปวิ่งในสวนนอกจากอากาศดีแล้วก็สบายตาด้วยมันก็จะสบายใจนะคะก็ลองติดตามกันต่อไปว่าในสิ่งที่เขาชี้แจงนี้มันจะมีการแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหนแต่ไม่ได้แปลว่าชี้แจงวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะเขียวนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ทางเราก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณใจร้อนเนี่ยน่าจะแห้งใจน่าจะแห้งเลย
ถูกต้อง อืม ครับ
นะคะทางเราก็เป็นห่วงมาที่เรื่องนี้กันดีกว่าก่อนที่จะไปเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องรถก่อนไหมคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนใจร้อนรอได้รอไม่ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความสปอร์ตชอบความพรีเมียมเชิญคุณรักความสะดวกสบายชอบอะไรที่แบบมั่นใจได้แนะนำกันเลยนะคะช่วงเวลานี้ค่ะ All New Toyota Ativ คันนี้ที่เขาออกแบบมาให้มีความหลากหลายทั้งรุ่นรถชุดแต่งวิธีซื้อรวมไปถึงการใช้งานที่คุณสามารถเลือก match กับชีวิตในแบบของคุณเองนะคะดีไซน์ภายนอกค่ะคุณผู้ฟังสปอร์ตพรีเมียมโฉบเฉี่ยวด้วย Fastback Design หลังคามันด้านท้ายเนี่ยมันจะลาดลงพร้อมภายในจะเป็นสีแดงสปอร์ตสุดพรีเมียมนะคะมีทั้งเบาะหนังแล้วก็คอนโซลหน้านะคะคุณผู้ฟังที่เรียกได้ว่าอ่ะดูทันสมัยแถมยังมี Ambient Light นะคะข้อนี้เจ๋งมากปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีหน้าจอสัมผัส เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay พร้อมระบบความปลอดภัยนะคะกล้องมองรอบคัน Adaptive Cruise Control นะคะแบบ All Speed เพิ่มความสะดวกสบายเวลาขับรถทางไกลและคุณยังสามารถเชื่อมต่อชีวิตด้วยเทคโนโลยี T-Connect สุดล้ำได้อีกด้วยฟังทั้งหมดมันคือความทันสมัยของคนยุคนี้ที่จริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นคนยุคไหนเรามาใช้ไปด้วยกันความทันสมัยมันอยู่ที่เราเลือกนะจ๊ะพบกับรถของเราได้แล้วนะคะวันนี้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ All New Toyota Ativ นี่แหละรถของเราค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย Yaris Ativ Modellista ผู้นำเทรนด์บนทุกเส้นทาง และสวัสดีปีใหม่ เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ บี บี แอล เอ เอ็ม
เมื่อคืนนี้อุ๋มอิ๋มคนเห็นผี เห็นผีอีกแล้วเหรอ คือได้ เกิดเป็นอุ๋มอิ๋มอ้อมว่าเกิดเป็นอุ๋มอิ๋มก็ว่าหนึ่งแล้วนะ การเป็นครอบครัวเดียวกับอุ๋มอิ๋มอะที่ต้องไปไหนกับอุ๋มอิ๋มอะแล้วยังไงอะเราต้องคอยสังเกตว่าอุ๋มอิ๋มเห็นอะไรวะ นอนนอนอยู่แล้วมีอุ๋มอิ๋มได้ยินว่า ขอนอนด้วยได้ไหม บ้า บ้า บ้าบอ บ้าบอมากอะการที่เราได้ยินเสียงแล้วไม่มีคนอะแล้วได้ยินเสียงว่า ขอนอนด้วยได้ไหม
เราเป็นเพื่อนอุ๋มอิ่มแล้วไปนอนกับอุ๋มอิ่ม
เธอเธอจะไปไหนกับอุ๋มอิ๋มมะ
ไม่แล้วถ้าอยู่ดีๆนอนอยู่แล้วอุ๋มอิ่มเขาลุกขึ้นมานั่งต่อให้เขาจะไปฉี่อะเราก็จะตกใจนะเฮ้ยเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่า
จะเจออะไรปะวะ คือเราไม่เราควรจะร่วมเต็นท์หรือร่วมห้องกับอุ๋มอิ๋มมะ
ไม่ปล่อยเขานอนคนเดียว
หรือเปล่า
อืม
คืออุ๋มอิ๋มนอนตรงไหนอะเราจะไม่นอนกับเขาเพราะเขามีสิทธิ์ขึ้นมาดิวกับใครก็ได้
<chuckles> ใช่ อืมใช่
แล้วเรารู้สึกว่าอุ๋มอิ๋มคุยกับใครอะ
อืม
เราไม่ไหวเราไม่พร้อม
ไม่เอานะ
อุ๋มอิ๋มเช็คห้องให้เราพอว่าห้องเราปลอดภัยหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
แล้วอุ๋มอิ๋มก็เดินจากไปถ้าไม่ปลอดภัยเปลี่ยนห้องให้เรานะ
อืม
แต่อุ๋มอิ๋มไม่ต้องนอนกับเรา
ใช่ใช่
อุ๋มอิ๋มอะนอนห้องที่อุ๋มอิ๋มไปดิวได้
ใช่
เพราะเราดิวไม่ได้ ขอให้ทุกคนนะคะ ย้อนไปดูเมื่อคืนนี้ได้เลยกรรมการคุมโปงไม่ไหววะกับแรงบันดาลใจล่าสุดจากโตเกียวสัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำเทรนด์ Toyota Yaris เอ ที Modelista ทะยานกับโอกาสที่จะมากับ B Asia และ Bจีน Equity Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง X